ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอน การทำเงาให้กับวัตถุนะครับจากภาพ แบบนี้ครับที่ไม่มีเงาเลยนะครับ เราจะมาทำเงาสะท้อนให้กับวัตถุนะครับให้เป็นแบบนี้นะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเราเปิดไฟล์ ภาพแบบที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับคือผมจะเตรียมไว้แล้วครับตรงนี้ครับ ซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ จากนั้นผมจะ Copy Layer ขึ้นมาครับโดยการกด Ctrl J นะครับ Ctrl J แล้วผม ปิดตาตัวนี้ไปนะครับเหลือไว้ Layer เดียว ก่อนอื่นเราต้องมาตัด พื้นหลังมันออกก่อนนะครับ เพื่อจะให้เป็นภาพแบบโปร่งใสนะครับข้างหลังเป็นโปร่งใส ผมจะใช้เครื่องมือนี้นะครับ Pen Tool นะครับมาตัด อันนี้ซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆมันจะได้ ความละเอียด ในการตัดมากขึ้นนะครับ ใจเย็นๆครับตรงนี้ไม่ต้องรีบ ถ้าทำผิดก็กด Ctrl Z นะครับ แบ็กกลับได้ Ctrl Z ไป ครับผมมาถึงจุดสุดท้ายครับก็กดไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ มันก็จะมาเชื่อมกันพอดี หลังจากนั้นก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาเลือกไปที่ make selection นะครับ selection ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น0นะครับ คือตรงนี้จะเป็นความฟุ้งของเส้นขอบนะครับที่เราตัดเนี่ย ถ้าเพิ่มขึ้นไป1 2ขอบมันก็จะฟุ้งนะครับไม่คม อันนี้ผมจะให้มันไม่ฟุ้งเลยคือ0กดโอเคไปครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นเส้นประแบบนี้นะครับ จากนั้นเรากด Ctrl J 1ครั้งครับ โอเคเราก็จะได้ตรงนี้ลบออกได้เลยครับไม่ใช้ละ ซูมกลับไปนิดนึง ครับเราก็จะได้ภาพวัตถุที่เป็นโปร่งใสแบบนี้ครับ จากนั้นเราจะมาทำ background นะครับ ให้มันยาวขึ้นเพื่อที่จะ ใส่เงาสะท้อนให้กับวัตถุนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือนี้ครับ Crop Tool คลิกหนึ่งครั้งครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เราก็ลากลงมาเลยครับ แล้วแต่ความพอใจนะครับตรงนี้ ไม่ฟิกครับ ผมก็จะเอาประมาณเท่านี้ โอเคจากนั้นก็กด Enter ไปหนึ่งทีครับ โอเคครับ New Layer ขึ้นมา1 Layer ครับ เลือกมาไว้ด้านล่างนะครับ พื้นหลังนี่ผมจะเลือกเป็นสีขาวนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครนะครับ จะเป็นสีดำสีอะไรก็ได้ครับ ไม่ฟิกครับตรงนี้ จากนั้นก็ลากปึ๊บ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว พื้นหลังของเรา มาที่ layer ของวัตถุนะครับ ผมจะทำการ Copy ขึ้นมา1 layer นะครับ โดยการกด Ctrl J นะครับ นี่ครับ แล้วผมจะใช้ layer ด้านล่างนะครับ เป็น layer เงานะครับ ใส่ชื่อเข้าไปก่อน จะได้ไม่สับสนนะครับ เงา นี้เป็นพื้นหลัง พื้นหลัง โอเคครับ เราจะได้ layer เงาขึ้นมา1 layer นะครับ ผมจะเลือกเป็น Ctrl T นะครับ ปึ๊บ มันจะสร้าง selection ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ เลือกมาที่ตรงนี้ครับ Flip Vertical นะครับ มันจะทำการอะไรตีลังกานะครับ ตีลังกาวัตถุ โอเค กลับมาแบบนี้ <coughs> จากนั้นเราก็กด Enter ไปหนึ่งทีครับ ลากลงมาครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเบี้ยว มันจะมีไกด์ให้เราอยู่ ลากลงมาปึ๊บ จัดให้ดูสมจริงนิดนึง ได้ละ ตรงนี้เราก็จะใส่ Layer Mask เข้าไปนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีรูตรงกลางนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งที คลิกหนึ่งทีพอนะครับ เอาเมาส์มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมตรงพื้นสีขาวๆนี้ครับ ตรง Layer Mask จากนั้นก็มาที่เครื่องมือนี้ครับ Gradient Tool นะครับ เลือกสีเป็นขาวไปดำนะครับ เอ้ย ดำไปขาวนะครับ พูดผิด ดำไปขาวแล้วก็กดโอเค จากนั้นก็เอาเมาส์มาชี้ที่ประมาณนี้ครับ ตรงกลาง ไม่กลางเท่าไหร่ก็ได้ครับ กดชิปครับ กดชิปแล้วก็คลิกเมาส์ลากขึ้นไปครับ สาเหตุที่เรากดชิปนะครับ คือมันจะเส้นมันจะตรงนะครับ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ถ้าเราไม่กดชิปอย่างนี้ครับ มือเรามันอาจจะไม่ตรง เอียงไปซ้ายเอียงไปขวาก็ได้ โอเคครับ กดชิป ลากขึ้นมาจนสุดครับ แล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วครับ แค่นี้ ง่ายไหมครับ เอาจริงๆนี่เวลาทำจริงๆนี่ไม่ถึง3นาทีก็เสร็จนะครับ ตรงนี้ นี่ผมทำไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วย มันก็เลยดูเหมือนจะนานนิดนึงครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เอาซ้ำนี่แหละ